ทำน้ำกะทิกินกับอะโวคาโดค่ะ วันนี้จะทำอะโวคาโดน้ำกะทิ ตีกะทิให้มันแตก อะโวคาโดนี่มันเหนียวมันอร่อย แต่ว่ามันมีรสจืด เราก็จะมาเพิ่มความหวาน เพิ่มความหวานโดยเอาน้ำกะทิเหมือนกับแตงไทยอะค่ะ แต่ว่าใช้เป็นอะโวคาโด เพิ่มความหวานไปนิดหนึ่ง มันเหนียวมันมันมันอร่อย เราก็เพิ่มความหวานด้วยกะทิ มันก็จะหอมหอม เหมือนแตงไทยอะ แต่ว่าอะโวคาโดมันไม่หอม เราก็ใช้น้ำกะทินี่แหละ เพิ่มความหอม ความหวานไปนิดนึง แต่ไม่เอาหวานมากค่ะ สายพันธุ์นี้อร่อยมากค่ะอะโวคาโดบางพันธุ์ก็ไม่อร่อยนะ บางพันธุ์ก็จะออกขมๆนิด แต่พันธุ์นี้ไม่ขม แต่จะเหนียวเหนียวเหมือนเผือกอะค่ะ มันอร่อยเหมือนเผือกก็เลยต้องมาทำน้ำกะทิ ลองมาทำน้ำกะทิกินดูว่ามันจะอร่อยขนาดไหน เพราะว่าอะโวคาโดมันเหนียวมันอร่อยอยู่แล้ว เราเพิ่มความหวานเข้าไป ดัดแปลงให้เป็นเมนูของหวานนะคะ บางคนก็กินกับไอติมเนาะ แต่ส่วนมากเรากินเปล่าๆนะคะ แต่วันทีนี้มันอะโวคาโดมันเยอะไง ช่วงนี้มันเยอะเราก็เลยลองมาทำของหวานเป็นน้ำกะทิดู ใส่น้ำกะทิราดแล้วก็เอาน้ำแข็งใส่ มันจะหวานเย็นแล้วก็หอมน้ำกะทิ กินแล้วชื่นใจค่ะ อากาศร้อนๆ ใช้น้ำตาลทรายขาวค่ะ ไม่ใส่เยอะหรอก หวานนิดๆ อะโวคาโดอันนี้เวลาเราเอาเม็ดมันขึ้นมานะคะ มันมีรากเอาไปเพาะขึ้นเนี่ยค่ะ เราเอาไปเพาะ ที่เราเพาะหลายๆต้นนะ10 กว่าต้นเนี่ยเม็ดแบบนี้นะคะ ไปลอกตัวนี้มันออก แล้วก็เอาไปเพาะได้ อันดำๆนี้มันไม่ได้เน่านะคะ มันเป็นที่เม็ดข้างในมันจะดำๆ ใครชอบน้ำแข็งก็ใส่น้ำแข็งได้นะคะเนี่ย ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ อะโวคาโดน้ำกะทิ นี่อะโวคาโดลูกหนึ่งนะคะเนี่ย กินไม่หมดหรอกค่ะคนเดียว เดี๋ยวก็จะแบ่งให้คนอื่นช่วยกินด้วย อะโวคาโดนี้ถ้าเราผ่าหมดแล้ว เราไม่ได้กินหมดมันจะดำค่ะ มันจะไม่เหมือนผลไม้อย่างอื่น เหมือนแอปเปิลน่ะ เวลาเราปอกไว้อย่างนี้แอปเปิลมันก็จะดำ อะโวคาโดนี่ก็เหมือนกันค่ะ ปอกไว้นี่มันก็จะดำเนี่ย สีมันจะเปลี่ยนไปเลย ใส่น้ำกะทิแบบนี้แล้วเราก็จะไปใส่น้ำแข็งค่ะ เนี่ยค่ะ น่ากินไหม หอมหอมค่ะ หอมกะทิ เนี่ยค่ะ ใส่น้ำแข็งเข้าไปมันก็จะเย็นชื่นใจ อะโวคาโดนี้มันจะเหนียวเหนียวนะคะ อะโวคาโดพันธุ์นี้ เรากินมาหลายพันธุ์แต่ไม่อร่อยเหมือนพันธุ์นี้ พันธุ์นี้มันจะเหนียว เนี่ยค่ะ มันจะเหนียวเหนียวเหมือนเผือก อันนี้ก็สุกแล้วนะคะ นี่กินได้หมดแล้ว เนี่ยค่ะ เอามาทำน้ำกะทิแบบนี้กินเหมือนกับแตงไทย มันเหนียว มันอร่อย เพราะว่าอะโวคาโดนี่มันรสจืด เราก็จะมาเพิ่มรสหวานไปนิดเดียว ไม่ต้องหวานมากก็ได้ คือแล้วแต่คนชอบค่ะ ก็จะจบคลิปไว้แค่นี้แหละค่ะ เอามาวิวให้ดูว่าทำอะโวคาโดน้ำกะทิกิน เพราะช่วงนี้อะโวคาโดออกเยอะ แต่พันธุ์นี้อร่อยที่สุดค่ะ แนะนำ เรากินมาหลายสายพันธุ์สู้พันธุ์นี้ไม่ได้ค่ะเนี่ย ลูกมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ย มันเหนียว มันอร่อยค่ะ อร่อยกว่าทุกพันธุ์ มันไม่ขม บางพันธุ์มันจะมีรสขม บางพันธุ์เวลาเรากินเข้าไปแล้วกินแล้วมันจะเมาแบบเวียนหัวก็มีค่ะ บางคนแพ้ แต่อันนี้กินแล้วไม่เป็นไรค่ะ เรากินได้ อันนี้คือมาแนะนำให้รู้ว่าบางคนอาจจะไม่เคยกิน บางคนอาจจะชอบคนละสายพันธุ์ มันต่างกันค่ะ แต่ว่าเราชอบอันนี้เราก็มาวิวให้ดู ทำอะโวคาโดน้ำกะทิค่ะ ไปแล้วค่ะ ส่ำนี้ละค่ะ ขอบคุณหลายๆ เข้ามาติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ คนทุ่งกุลาค่ะ ฝากช่องไว้คือเก่าเนาะค่ะ ช่องเล็กๆ ช่องผู้เฒ่าผู้เฒ่าจั่งซี้ล่ะค่ะ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมาสู่พี่สู่น้องมาวิวให้เบิ่งเนาะค่ะ ผู้ใดชอบก็ไปเฮ็ดกิน ผู้ใดบ่ชอบก็ผ่านเนาะค่ะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ